สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านสอศิริร้อยเอ็ดมานำเสนอ notebook มือสองนะคะ ตอนนี้เป็น LENOVO นะคะ มาดูค่ะว่าเราจะเปิดเครื่องกี่นาที ตัวนี้เป็นสเปค เอ หก นะคะ AMD เอ หก ค่ะ CPU สองจุดหกศูนย์ นะคะ RAM สี่ จิก ฮาร์ดดิสก์ สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ หน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะคะ อ่ะ มาแล้วค่ะ เปิดจอไวนะคะตัวนี้ มาดูสภาพเครื่องกันนะคะ คีย์บอร์ดไม่หลุดไม่ลอกนะคะ ด้านข้างช่อง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ได้ทุกช่องนะคะ อันนี้ช่อง ซี ดี ค่ะ สติกเกอร์ ไม่หลุดไม่ลอกนะคะ โลโก้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ น็อตอยู่ครบทุกตัวนะคะ เครื่องออกปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไม่มีรอยแกะซ่อมนะตัวนี้ มาดูความเร็วเครื่องค่ะ อันนี้เราเข้า Wi-Fi ไปแล้วนะคะ เราจะมาดู YouTube ค่ะ มาฟังเสียงลำโพงกันนะคะ เครื่องไวลื่นมือมากค่ะตัวนี้ ขายในราคาที่จับต้องได้นะคะ
ได้นาน ใช้ปรับผ้านุ่มตั้งเยอะก็ยังเหม็นอับ ตากในร่ม สูตรธรรมดาอาจไม่พอ ดาวนี่ละมุนใหม่ มีแคปซูลดอกไม้ ช่วยต้านกลิ่นอับได้ดีกว่า
ลำโพงเสียงดังฟังชัดไม่แตกนะคะ
หอมละมุนยาวนาน ดาวนี่
เอาเรา เอาไปพิมพ์งานค้นหาข้อมูลได้หมดนะคะตัวนี้ มีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาหน้าเพจได้นะคะ สอสิริร้อยเอ็ดจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
คันมันบุพเพเป็นสร้างเฮามาพ้อกัน